รอครับนั่นถ้า
อะไรนักหนาวะเนี่ย
ต่อยเงินมันเยอะราคามันเยอะเดี๋ยวไม่เปิดวาร์ปนะครับเล่นแบบต่อยฝีมือปกติเลย
เออไม่ว้าวก็ไม่ว้าวไปเยอะต้องเล่น
ฮัลโหลกูรู้จักมึงป่ะเอ่ยชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกาจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกับซ่องเลยก็ไปสู่ที่ที่ตัวมึงแม่งจากมา มีอะไรมึงฝากมา มีใครไหมที่อยากลา ปากมาและหน้าเฮียอะไรเฮียใจแคนฟิกเสร็จจำมึงเคี้ยวมันชิคแคทหวนเหมือนลูกคลิกเก็ตมึงคงเสร็จไม่ใช่ซิกแต่ว่าซวยจะวันวงวัดมวยดูด้วยในดงคำ ปากไม่ต้องพามเก่งกายจงเท้ากำหมัดสัตว์ปากพูดมามึงจงจำยำไปวลีทฤษฎีการกระทำรู้ดีแต่ละคำอย่าถลำกูนำลามเด็กเฮอหมอยปากหอยปากปูกูชนะด่าอยู่ว่ามึงเจ๋งได้ทำซ้ำกูจะไม่รับก่อนที่มึงจะจำความกูไม่ได้เจ๋งและไม่ต้องสึกอย่าทำตามไม่ได้มาด่าหรือมาเน็บแต่มาเก็บเดี๋ยวมึงเจ็บเบ็ดเสร็จร้องเย้ตอนกูคำลามตามฟังทันไหมไหนว่าโฟที่ว่ารัวเห็นแตะลัวมีแต่มัวถุยลามไม่สัวลกันมาลกันไปพ่นแต่ละคำซ้ำๆอยู่ลำไปบนสเตจงองแงงแพ้ถูกมั่นใจเสียงกูดังจะไม่ถึงตีในทันใดแลบไปยังมึงเดี๋ยวไม่ค่อยหายมันควันไฟข้ามาเลยเธอเปิดเปื้อนชวนเล่นเกินกันเดี๋ยวเราพูดแล้วมันสไลด์อย่างนำกูก็ไปแล้วให้มันไวมันมืดไหมทางที่มึงหาว่าจะชนะกูยังไงฮะช่วยตอบทีมึงจะชนะกูยังไงรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกาจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่า
ชี้อะไรวะ
รอครับคาบุกิเช็คต่อยหลังให้ผมหน่อยได้ปะ
มึงจ้อง
ให้แบบบูทหลังได้ไหมครับบูทหลังบูทหลัง
ทำไงวะบูทหลังอะ
เอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยพองเลยมึงพองเลยชูโขนเอาสพองเลยนึกว่าเจ๋งถอยเด็กเซ็งเข่งเสียงโหแม่งก้องเลยมองเลยมึงมองเลยโดนกูด่าสมองเลยแลบยังไม่ลงบาจะเงยหน้าไม่ต้องเลยโดนด่าและมองฟรีใจดีกูเลิกและไปเลยทำเหมือนรู้จักกูกูทำนะดิสัตว์ว่าใครเคยยังไม่ได้ใกล้เลยยังห่างไกลกันอีกหลายไมล์แล้วชวนเพื่อนแกมึงเดินจูงมือพากลับบ้านแล้วไฟแตบตอนกูสเปนมึงจะได้รีบมาลองดีถ้าคิดว่าหนึ่งในจักรวาลเงยหน้ามามองทีถ้ามึงมีสมองก็ช่วยสนองและต้องที่กูขายล่ามเพื่อหาแดกนะมึงยังแจกเป็นของฟรีพูดที่กูขี้ข้างไม่ยังสยองดีตักกูปกติเพื่อหาจะช่วยที่ของมีอย่างที่เคยบอกกูจะย้ำกูจะต่อแค่บอกจะเท่ากูอีก11 12 ปีจะถึงลิ้นปีซอยทีไม่สแตกในเก็บมึงได้ที่ปกติไม่เห็นมีใครแปลกใจไม่มีพันล้านกูเพอร์เฟกต์กันที่แจกไปเสนอยี่น้ำมารับเป็นไงล่ะครับแหงไงกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่ากูว่ามึงจ้องเลยเก็บกากนี่ง่ายๆเดี๋ยวกูใช้ตีนเหยียบให้แบบไม่ต้องเงยกากจังในสัตว์เดี๋ยวถ้าจบเพลงนี้รับรองให้คล่องเลยกูรู้จักมึงป่ะไอชื่อกูนะเอาหัวมาบ้องเลยทำถึงหน้ามามองถ้ามึงเจ๋งกว่า